เราก็เลยสงสัยว่าถ้าไม่อยากใส่แว่นจะทำยังไงดีไม่ยากเลย ไม่อยากใส่แว่นเนี่ยทำงานได้สองที่ก็คือที่กระจกตาหรือว่าที่เลนส์นะคะ ถ้าจะทำงานบนกระจกตาเนี่ยก็มีแบ่งออกเป็นสองวิวิถีด้วยกันนะคะ วิถีที่หนึ่งก็คือมีการเปิดฝากระจกตา และวิถีที่สองซึ่งเป็นกลุ่มที่สองก็คือไม่เปิดฝากระจกตา กรณีที่รักษาตาด้วยการเปิดฝากระจกตานั้นจริงๆแล้วเราเรียกชื่อเขาโดยรวมว่าเลสิกนั่นแหละค่ะ แต่ว่าเลสิกเนี่ยจะเปิดฝากระจกตาด้วยอะไรก็ทำให้มันต่างกันนะคะ ถ้าเปิดฝากระจกตาด้วยใบมีดเราก็เรียกว่า SBK ถ้าเปิดฝากระจกตาด้วยเลเซอร์เราก็เรียกว่า Femto เลสิก อันนี้ด้านหนึ่งแล้วนะคะ คือการทำงานบนกระจกตาแบบที่เปิดฝากระจกตาขึ้นมานะคะ ในการทำพวกนี้ก็คือว่าเราใช้เครื่องมือเปิดฝากระจกตาไม่ว่าจะเป็นใบมีดหรือเลเซอร์ก็ดี เปิดฝากระจกตาเหมือนเปิดหนังสือเหมือนเปิดหน้าต่างนะคะ ความยาวของแผลประมาณ ยี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร จากนั้นก็ใช้เลเซอร์อีกชนิดหนึ่งชื่อ Excimer Laser เจียระไนค่ะ รักษาสายตาสั้นยาวเอียง แล้วก็ปิดฝากระจกตากลับ นี่คือการรักษาสายตาทำให้คนไม่ต้องพึ่งแว่นหรือพึ่งแว่นน้อยลงได้นะคะ มาอีกด้านหนึ่งค่ะ การทำงานบนกระจกตาก็คือกลุ่มที่ไม่เปิดฝากระจกตา กลุ่มที่ไม่เปิดฝากระจกตาก็มีสองวิธีเหมือนกันนะคะ อย่างแรกเราจะขูดผิวกระจกตาเท่านั้นเลยนะ ขูดด้วยอาจจะเป็นเครื่องมือหรือขูดด้วยเลเซอร์ ถ้าขูดด้วยเครื่องมือ เราขูดชั้น epithelium ด้านบน ซึ่งมีความหนาประมาณ ห้าสิบห้า ไมครอน เมื่อขูดออกมาเป็นเหมือนแผลถลอกแล้ว เราก็ใช้ Excimer Laser เจียระไนรักษาสั้นยาวเอียง อันนี้เราเรียกว่า PRK แต่ถ้าเราขูด ห้าสิบ ไมครอนของ epithelium ด้วยเลเซอร์ เราเรียกว่า Trans Epithelial PRK ค่ะ วิธีการรักษาสายตาบนกระจกตา โดยไม่เปิดฝาอย่างแรกคือกลุ่ม PRK ก็ยังมีกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นกลุ่มสำคัญเป็นกลุ่มที่สอง อันนี้เกิดขึ้นในยุคหลังๆ เกิดขึ้นเมื่อมีการพัฒนาของเลเซอร์ขึ้นมานะคะ ก็ใช้เลเซอร์ชื่อ Femtosecond Laser เนี่ยค่ะ มาเจียระไนกลางกระจกตาให้เป็นรูปร่างกลมๆ เหมือนขนมแพนเค้กนะคะ แล้วก็คีบขนมแพนเค้กนี้ออกมาจากแผลที่มีขนาดเล็ก สอง มิลลิเมตร เราเรียกวิธีนี้ว่า RelexSMILE ซึ่งตัว lenticule เนี่ยค่ะจะเป็นตัวกำหนดค่าสายตาค่ะ สมมติว่าเราอยากเจียระไนค่าคนสายตาสั้น แปดร้อย lenticule ก็จะอ้วนหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากเจียระไนคนที่สายตาสั้นประมาณ สองร้อย lenticule ก็จะบาง นอกเหนือจากการทำงานบนกระจกตาแล้ว เราไม่อยากใส่แว่นเรายังสามารถทำงานบนเลนส์ได้เช่นกันนะคะ บนเลนส์ก็จะมีสองอย่างด้วยกันนะคะ อย่างแรกคือวางเลนส์หน้าต่อเลนส์ธรรมชาติ เราเรียกวิธีนี้ว่า ไอ ซี แอล หรือในปัจจุบันเรียกว่าเลนส์เสริม กับอีกวิธีหนึ่งกรณีที่ถ้าช่องหน้าม่านตาเรานั้นมีขนาดไม่กว้างพอที่จะวางเลนส์เสริมได้ เราก็จะสามารถที่จะเอาเลนส์ธรรมชาติออกแล้วใส่เลนส์แก้วตาเทียมไปนะคะ เราเรียกวิธีนี้ว่า clear lens ก็คือการเปลี่ยนเลนส์แก้วตาเทียมก็จะทำให้เราพึ่งแว่นน้อยได้เช่นเดียวกัน สวรรค์ของคนไม่อยากใส่แว่นมันก็เกิดขึ้นสองที่นี่แหละค่ะ กระจกตาหรือเลนส์นั่นเอง ขึ้นกับว่าเราเหมาะกับอะไร วัยของเรามีต้อหรือยังทำอะไรดี กระจกตาเราหนาพอหรือเปล่านะคะ ของคุณเป็นวิธีไหนเราจะรู้ได้ยังไงต้องมาตรวจดูค่ะ